สิ้นสุดการรอคอย หญิงญา อดีตนางเอกดังประกาศข่าวดีคลอดลูกชาย น้องโคตะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ หญิงญา นางเอกดังนั้นได้เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าว ดีกรีทันตแพทย์หนุ่มแล้วที่เชียงใหม่ ท่ามกลางการเนรมิตโฉมเจ้าสาวอย่างช่างแต่งหน้ามือทอง น้องฉัตร และหลังจากนั้นไม่นาน หญิงญา อดีตนางเอกดังนั้นประกาศข่าวดีตั้งท้องหลังแต่งงานทันตแพทย์หนุ่ม โดยงานนี้เธอนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอและภาพอัลตราซาวด์ระบุข้อความว่า Our New Chapter Begin เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เค ที เครื่องหมายสี่เหลี่ยม New Chapter เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Baby เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Love แปลว่าบทใหม่ของเราเริ่มต้นขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบทใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมที่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรัก ท่ามกลางคนในวงการที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมาย ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อล่าสุด หญิงญา อดีตนางเอกดังนั้นได้ประกาศข่าวดี หลังเธอนั้นคลอดลูกชาย น้องโคตะ แล้ว โดยเธอนั้นได้ระบุข้อความว่า ผมชื่อน้องโคตาซิงไทย ครับ แปลว่า happy man ในภาษาญี่ปุ่น ผมหนัก สามจุดหนึ่งหกห้า กิโลกรัม ผมสุขภาพดีและแข็งแรงมากๆๆ ให้ทายซิว่าผมหน้าตาเหมือนใครระหว่าง มามีกับ daddy